สวดมนต์เป็นประจำทุกวันคำบูชาพระรัตนตรยัยอรหังสัมมาสัมพุโธภควาพุทธังภะควันตังอภิวาเทมิสวาคาโตภควาตาธรมโมธัมมังนามสมามิสุปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆสั้งขังนะมามิ Na mo tasa bhagavato arahato sama samputasa. Na mo tasa bhagavato arahato sama samputasa. Na mo tasa bhagavato arahato sama samputasa. อิเดปิโสภควาอะรหังสัมมาสัมพุทโววิชาัรณะสัมปนโนสุขะโตโลกาวิทุอนุตตาโรปุริสัธรรมะสารทิสัตถะเทวมนุสยานังพุทโภควาติสวาฆาโตภควาตาธรรมโม สันธิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปัจจตังเวทิตาโพเวนโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจีปฏิปันโนภะควะโตสาวกสังโฆยาทีทางจตาลิปุริสายุคานิอัตถุริสายุคลาเอสาภะควะโตสาวกสังโฆอาอุเนยโยปาอุเนยโยทาขิเนยโยอัญชลีกาลานิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกะสัตติ คาถาพาหุงมหากาพุทธชัยมงคลคาถาพาหุงสาหาสมาิินิมทตสาวุธ,ธันตังเขเมขลังอุทิตโคลาสาเซนมาลังธานาทิธรรมวิชินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกามาพิยชุชติสัพพาติงโคลมปะนาละวะกะมามมคามถาท,ะทะยะขังขันติสุทันตาวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสา,าวาตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงขาชชาวลังอาติมาจารพูตังทาวะคีจากมามสนิวาสุตาลุนันตังเมตํมภูเสกวิชินาชิตาวามุนินโตตันเตชะสาภาวาตุเตชยมังคลานิอุ อุขิตาขัดขามาติหัตถะสุธาลุนันตังทาวันติโยชนะปถังคุลิมาละวันตังอิทธีพิสังกตมโนชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภะวตุเตชยมังคัลานิกตาวานะกัตถามุทลังอีว่าข้าพินิยาจินจายาทุกถาว่าจะนางชนะกายามัชเชสันเตนโสมาวิชนาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภะวตุเตชยมังคะลานิ จัจจังวิหายามติสจกักกวาทะเกตุงวาทาวิโรปิตามานังอธิอันทัูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปันันทาผู้ชคังวิพุ้ทางมหิถิงปุตเตนะเถระพุชั่กเณรธรรมปยันโตอิทูปเทสาวิชนาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกาหาทิถีพุชเคนาสุทธาถังพรม,มังวิสุทธิชุติมิเตปกาทิพานังยานาคเทนาวิชินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคัลานิเอตาปีพุทธาชยมังคลาอัตถคาถาโยวาจนโนทินาทิเนสละเตมาตามทีหิตวานาเนกาวิวิธานิจูปัทวานิโมขังสุขังอธิฆาเมายยะนาโลสปัญ,ญโย มาหาการุณิกนาโถยิตายะสัพพานีนางปูเลตะวาปาละมีสัพพะโตสัมโพธิมุตมะเอเตนะสัจจะวะเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวางตะวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อัปัลาชิตาปลังเกสีเสปทัทาวิโปคะเลอาภิเสเกสัพพะพุทธานาังอาฆาปโตประโมทติสุนักขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขานโนุสุโมตุหุโตจัสุยิทังพรมมาจาริสุ ปะทาขีนังกายกรรม,มังวาจากรรม,มังปะทาขีนังปทาขีนังมนโนกรรม,มังปานิขีเตปทาขีนาปทาขีนานิกตาวานะละพันตาเถปทาขิเนภาวันตุสาพมังคาลังละขันตุสาพเตวตาสัพพุทธานุภาเวนัทธาโสธีภาวันตุเต อาวันตุสาพมังคะลังลาคันตุสาพเทวตาสะพาธรรมานุภาเวนัสธาโสตีภาวันตุเตภาวันตุสาพมังคะลังลคาคันตุสาพาเทวตาสาพสังคานุภาเวนัสธาโสต,ตีภาวันตุนตตนเ,าานตเตคาถาแผ่เมตตาให้ตนเองอาหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขอาหังนิทุโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อาหังอาเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรอาหังอภิยาปาโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงสุขียตานางปาลิหารามิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจรักษากายวาจาใจให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงเทินสาธุสาธุแผ่เมตตาให้ส,สรรพสัตว์ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวลาโหนตูจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอพยาปชาโหนตูจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาโหนตูจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขีอัตานางปริหารันตูจงมีความสุขกายสุขใจรักษากายวาจาใจให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลอีทางเมมาตาปิตุนางโหนตูสุกิตาโหนตูมาตาปิตโลขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอีทางเมยาตินังโหนตูสุกิตาโหนตูยาตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอีทางเมโครูปัจชายาจริยานังโหนตูสุกิตาโหนตูโครูปัจชายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่ครูประชาอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูประชาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุขอีทางสัพพาเทวาตานางโหนตูสกิตาโหนตูสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่เปรตทั้งหลายขอให้เปรตทั้งหลายมีความสุขอีทางสัพพเปตานางโหนตูสกิตาโหนตูสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่เปรตทั้งหลายขอให้เปรตทั้งหลายมีความสุข อีทางสัพพะเวรีนางโหนตูสุกิตาโหนตูสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายขอให้เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายมีความสุขอีทางสัพพะสัตตานางโหนตูสกิตาโหนตูสัสพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขความมุ่งหมายในการสวดคาถาพาหุงมหาการหรือพุทธ TA ชัยมงคลคาถามีดังนี้ บทที่หนึ่สำหรับเอาชนะศัตรตูหมู่มากเช่นในการสู้รบด้วยทานบารมีบทที่สองสำหรับเอาชนะใจคนที่กระด้างกระเดืองหรือเป็นปฏิปักษ์ด้วยขันติบารมีบทที่สามสำหรับเอาชนะสัตว์ร้ายหรือคู่ต่อสู้ด้วยเมตตาบารมีบทที่สี่สำหรับเอาชนะโจรเช่นองคุลิมาด้วยการกระทำปาฏิหาริ์บทที่ห้าสำหรับการแก้งใส่ร้ายใส่ สำหรับการเอาชนะการแกล้งใส่ร้ายใส่ความกล่าวโทษคดีความด้วยวิธีสงบระงับท่ามกลางคนหมู่มากบทที่6สำหรับเอาชนะการโต้ตอบด้วยการรู้นิสัยแล้วตัดเทศนาบทที่7สำหรับเอาชนะเล่ห์เหลี่ยมกุศโลบายด้วยวิธีอันเป็นอุปเทหังฤทธ์บทที่8สำหรับเอาชนะทิฏฐิมานะของคนด้วยวิธีเทศนายานสาธุสาธุ พระคาถาชินนะบัญชรของสมเด็จพระพุทธาจยาตโตพรหมรังสีวัลระคังโคสิตาลามนะโมตสัสสะะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตสัสสะะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตสัสสะะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตการมโมละเพปุตังทัาการโมละเพตนังอติกาเยกายยะเทวานางปิยตังสุตวายติปิโสภควายมาลาชาโนทเวสวรนมลรานังสุขังหลังสุกโตนะมพุทธายะชยาสนาคาตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจ่าตุสัจจาสะพังละสังเยปิบิงสุนาราสภาตันหังกาลาทโยพุทธาทาวีสตินายกาสเพปิตาไมหังมาตเกเตมุนิศลา สีเสวิตโตไม่หังพุโตทมโมทาวิโลจเนสังโฆวิตโตไม่หังอุเลสภักุณากัโลอัธเยเมอนุรุโตสาลีพุโตจะทักินีกนทโยปิติภาขสมิงโมคลานุจะวามะเกทักินีสวานีไม่หังอาสูงันันทลาุโลกัสะโพจะมหานาโมภาสุวามะโสตะเกเกสันเตปิติภาขสมิงสุยวะวะปพังกโลนิสินโนสิริสัมมโนโสภิโตมนีภูงเขวกุมาราคัสโปเทโลมเหสิจิตาวาทักโกสมัยวัฒนีนิจังปฏิทาสิกุณากัโล ปุณณังองค์ุลิมาโลจาวปาลีนันทะสิวาลีเถระปัญจิเมชาตะนะลาติติติกะมะมะเสสาสีติมาเถระวิชิตาชินะสัมมกะเอเตสิติมาเถระชิตวันโตชิโนลสะชาวันตาสิระเตเชนังขังขังเกสุสันธิตารัตนังปุรตวาสิติกิณีเมตาสุทกังธัจจกังปะยโตอาสิวะเมยังองค์ุลิมาลกังทันทะโมลาวาลีตัญจะอัตานิอะยัสสุทกังอากาเสชาตะนะงะสิเสสาปากาลสันธิตา ฉินานานาวลาสัญญาตัสตาปากาลาลังกาตาวาตาปิตาทิสัญชาตาภัยลัชตุปัทถวาอาศัสาวนิยัญตุอนันตชินเตชะสาวาตโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธาพันชเลฉีนาปัญชลามะชามิวิหาลันตังมัยทะเลสัทธาปาลินุมังสะเพเตมหาภุริสาสภาอิเจวามันโตสุกโตสุโลโคชีนานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตลายโยตธรรมานุภาวะปาลิโตจลามิชินาปันชเลติ ส,ส,สาธุสาธุคาถาชินนบัญชรแบบย่อชีนะาบัญชลปลิตังมังลักขะตู食べ食べส,はは evet สัพพธาชีนนาบัญชลปลิตังมังลักขะตูสัพพธาชีนะาบัญชลปลิตังมังลักขะตูสัพพธาชีนะาบัญชลปลิตังมังลักขะตูสัพพธาชีนะาบัญชลปลิตังมังลักขะตูสัพพธาสาธุสาธุ คาถาบูชาพระศีวลีพระอรหันตผู้มีลาภมากนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธะศีวลีจ่ามหาเทโลเทวตาราปุชิตโตโสโหปัจายาทิมเหียงวันธามิตังสธาศีวลีจ่ามหาเทโลยักขาเทวาภิปูโตโสโหปัจายาทิมเหียงวันธามิตังสธา สีวล er e ีเถระกุนังเอตังโสธีลาพังพระวันตุเมสีวลีจ่ามหาเถโลเทวตานาราปูชิตโตโสระโหปัจายาทิมเฮียงวันธามิตังสธาสีวลีจ่ามหาเถโลยักขะเทวาภิปูโตโสระโหปัจายาทิมเฮียงวันธามิตังสธาสีวล wow ah ีจ่ามหาเถโลเทวตานาราปูชิตโตโสระโหปัจายาทิมเฮียงวันธามิตังสธาสีวลีจ่ามหาเถโลยักขะเทวาภิปูโตโสระโหปัจายาทิมเฮียงวันธามิตังสธา ศีวลีเถละคูนางเอตังโสถิลาพังพระวันตุเมขอให้มีโชคขอให้มีล่ภขอให้ร่ำขอให้รวยเงินไหลนองทองไหลามาสมความปรารถนาทำอะไรก็สำเร็จทุกปการสาธุสาธุคา,าถาหัวใจพระศรีวลี นาชาลิตินาชาลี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 ตินาหมายถึงการนอบน้อมการมีสัมมาคารวะชาหมายถึงการผลขวายในเรื่องของการงานการขยันหมั่นเพียรลีหมายถึงความมุ่งมั่นไม่ทุจริตไม่ทําให้ผู้อื่นเดือดร้อนติว่าโดยทั้งหมดเป็นการสรุปความตามที่กล่าวมาแล้วข้างต้นสาธุสาธุ คาถาบูชาพระปัจเจกัพุทธเจ้าของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคจังหวัดอยุธยานะโมตสัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตสัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธามาโอนะโมพุทธายะเวลาเทยโยเวลาคนเนยังเวลาหญิงสาเวลาทาสีเวลาทาสาเวลายที่โยพุทธะสามานิมมามะพุทธสัสสะสวะห่ม เวลาทยอยเวลาคนในยังเวลาหญิงสาเวลาทาสีเวลาทาสาวเวลาทยโยพุทธศาสนีมามาพุทธศาสนสวาหมเวลาทยโยเวลาคนในยังเวลาหญิงสาเวลาทาสีเวลาทาสาวเวลาทยโยพุทธศาสนีมามาพุทธศาสนสวาหมสาธุสาธุคา,าถาบูชาหลวงปูท่ทวเยี่ยมน้ําทะเลจืดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีให้แคล้วคลาดปลอดภยัยโชคดีมีสุข นะโมตัสสะพัะวะโตราโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะะคะวะโตราโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมโพธิสัตวะคันติมายะอิติพคกวานะโมโพธิสัตวะคันติมายะอิติพคะวานะโมโพธิสัตวะคันติมายะอิติพคกวานะโมโพธิสัตวะคันติมายะอิติพคกวา นะโมโพธิสัตวคันติมายะอิติภควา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 ให้เขาคลาปลอดภัยโชคดีมีสุขสาธุสาธุ คาถาบูชาหลวงพ่อกวยชูตินทโลวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนานะโมตัสสาภพระวะโตอราะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสาภพระวะตอราะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสาภพระวะตอราะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุปฏิปันโนพระวะโตสาวกสังโฆสังฆนะมามิอิติสุขโตชูตินทโลนะโมพุทธายะนะสิวังพรหม,มามะอาอุ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆนะมามิอิติสุขโตชูตินทโรนะโมพุทธายะนะสิวังพรมามะอะโอสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆนะมามิอิติสุขโตชูตินทโรนะโมพุทธายะนะสิวังพรมามะอะโออย่าอดอย่ายาอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครทรงไว้ซึ่งขรมเจริญรุ่งเรืองสาธุสาธุ คาถาบูชาหลวงพ่อวัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมนะโมตัสสะพคกวะโตราโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพควะโตราโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพควะโตราโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายนณวาจายะวาเจตาสาไมเหสักข,ขายะเทวตายะอภิปาริตัง อิทิปาติหาลิกังมังคลจินตารามะพุทธ,ธปาติมากะลังปูชามิหังยาวะชีวัญจะสุกรรมิโกสุขาปฏิทายะกาเยนะวาจายะวเจตสาไมเหสักขายะเทวาตายะอภิปาลิตังอิทิปาติหาลิกังมังคลจินตารามะพุทธปาติมากะลังปูชามิหังยาวะชีวันจะสุกรรม,มิโกสุขาปฏิทายะ กายเยนะวาจายะวเจตสามเหสักข,ขายะเทวตายะอภิปาลิตังอิทธิปาติหาลิกังมังคลาจินตาลามะพุทธปาติมากัลลังปูชามีหังยาวะชีวันจาสุกรรมิโกสุขาปฏิฐายะให้แคล้วครางให้ปลอดภัยโชคดีมีสุขหายเจ็บหายป่วยหายไข้ค้าขายสิ่งใดก็ล่ำรวยเฮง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 ปังปังสาธุสาธุ คาถาบ,บูชาพ่อปู่ชีวกกมลพัทแพทย์ประจำองค์พระพุทธเจ้านะโมตัสสะะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมนะโมชีวโกศิลสาหังการุณิโกสะพัสตานังโอสถาชิพัมมัตังประพาสโศริยาจันทังกมลพัทโจปกาเสศิวันธามิปันธิตโตสมิทัสวะโลกาสุมนาโหมิ โอมนะโมชีวะโกเซลสาหังการุนิโกสะพาสะตานังโอสะตาจิพามันตังปราภาโสสุริยาจันทังโกมลภัตโจปกาเสสิวันธามิปันธิโตสมิทโสวะโลคาสุมนาโหมิโอมนะโมชีว <l> ะ <ark> โกเซลสาหังการุนิโกสะพาสะตานังโอสะตาจิพามันตังปราภาโสสุริยาจันทังโกมลภัตโจปกาเสสิวันธามิปันธิโตสมิทโสวะโลคาสุมนาโหมิ โอมนะโมชีวากะกกมลัะโจบูชายะโอมนะโมชีวากะกกมลัะโจบูชายะโอมนะโมชีวากะกมลัะโจบูชายะสาธุสาธุคาถาบูชาเจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์เมตตามหานิยมนะโมตัสสะภะคะวะโตระตะสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตระตะสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตระตะสัมมาสัมพุทธัสสะ นาโมตัยอูตปยุยเกียวเข้าเกียวหลังควงไตัยเหลิงคำควงสูออิมหอสักนาโมตัยสูตปยุยเกียวเข้าเกียวหลังควงต,งวงหต,ตวเหลิงกำคว,ง,ง,วงสือิมหอสักนาโมตัืสูตปยุยเกียวเข้าเกี่ยวหลังควงตัเหลิงกำควงสูออิมหอสักสาธุสาธุกาถาบูชาพระพิคเน่เทพแห่งศิลปวิทยาและความสำเร็จ อมศรีคเนศายานมะฮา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 อมศรีคเนศายานมะาสัมเร็จสัมเร็จสัมเร็จ์คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองป้องกันภัยให้โชคให้ลาภ นะโมตัสสะะคะวะโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะะคะวะโตราโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะะคะวะโตราโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสพคะวายะมะราชาโนทาเวสุวรรณโนมรณังสุขังะหลังสุกโตนะโมพุทธายะท้าเวสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายขะพันตาพัดปุริโตเวสาพุษาพุทธังะหลังพุทโธนะโมพุทธายะ อิติปิโสภะควายมะราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรณังสุขังอลหังสุกโตนะโมพุทธายะท้าเวสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายขพันตาพัดภูริโตเวสาภุสาพุทธังอลหังพุทโธท้าเวสุวรรณโนนะโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมะราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรนังสุขังอลหังสุกโตนะโมพุทธายะ ทเทวสวนโนจาตุมหาราชิกายะคขาพันตาพัตภูริโตเวสาพุษาพุธทธังอลาหังพุโทโธะเวสวนโนโนะโมพุธทธายะให้แขวง้าราให้ปลอดภัยโชคดีมีสุขมีความร่ำรวยโชคดีมาเรื่อยเื่อยมีขุมทรัพย์มากมายสาธุสาธุขอความเจริญจงมีแก่ผู้ฟังทุกๆท่านสาธุสาธุ